ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรถกระบะโลกถูกขีดเขียนขึ้นอีกครั้ง เมื่อ Mazda Sales ประเทศไทยคิดการใหญ่ครับ จัดคาราวานทดสอบสมรรถนะรถกระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro รุ่นใหม่โมเดลปี สองพันสิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวสู่ตลาดเมืองไทยไปไม่นานนี้ เส้นทางทดสอบสุดหินและท้าทาย จุดหมายปลายทางอยู่ที่เมืองอูลันบาตอร์ เมืองหลวงของประเทศมองโกเลีย ในเส้นทางของดินแดนแห่งทะเลทราย ทุ่งกว้าง และฝูงสัตว์ โดยรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้จะต้องวิ่งไปกลับไทย ลาว จีน มองโกเลีย ระยะทางรวมกว่า สองหมื่น กิโลเมตร ซึ่งถ้าไม่มั่นใจว่ารถไม่ทนจริง ช่วงล่างไม่ดีจริง คงไม่กล้าเสี่ยงไปให้เสียชื่อ หากถ้ารถไปกลิ้งหรือไปพัง เพราะว่าผู้ที่ร่วมทดสอบ บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่ในครั้งนี้เป็นคณะสื่อมวลชนจากเมืองไทย และนักทดสอบรถที่มีฝีมือและฝีเท้าหนักเบาแตกต่างกัน
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ปักกิ่งนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะไปทดสอบสมรรถนะของ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่นะครับ ในเส้นทางที่ Challenge ท้าทายมากๆนะฮะ ก็คือจากปักกิ่งนะครับ เราจะมีปลายทางอยู่ที่เมืองอูลานบาตอร์ประเทศมองโกเลียนะครับ วันแรกของการเดินทางนะครับ ผมขับจากปักกิ่งนะฮะผ่าน จี้หนิงนะครับ แล้วก็ไปจบที่อีเลนฮอตนะครับ ท้าทายมากๆ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนกันที่ชายแดนนะครับ ก่อนที่จะข้ามแดนในวันพรุ่งนี้ ไม่อยากให้พลาดนะครับ ทริปนี้มันแน่ๆ ไปครับ
สำหรับสื่อมวลชนนั้นจะรับไม้ต่อจากทีมงาน Trans Asia Route ที่ขับมาจากประเทศไทย ผ่านทางลาวและเข้าจีน พวกเราแตะมือกันที่ปักกิ่งครับ ผมร่วมทริปทดสอบครั้งนี้ด้วยความตื่นเต้นและภาคภูมิใจที่จะได้ขับรถไปในเส้นทางที่คนไทยน้อยคนนักจะได้มีโอกาส ก็คือช่วงของปักกิ่ง มองโกเลีย อูลันบาตอร์ ระยะทางประมาณ สองพัน กิโลเมตร แบ่งการขับทั้งหมดเป็น ห้า วันด้วยกันวันแรกคณะสื่อมวลชนไทยที่ได้รับการคัดเลือกจาก Mazda บินไปถึงปักกิ่งเช้ามืด ทานมื้อเช้าเสร็จประมาณสัก เก้านาฬิกาได้ฤกษ์ก้าวเท้าสู่การเดินทางที่พิเศษสุดยากจะลืมเลือน ผมขับรถกับคุณกุ้งยุทธพงศ์ภาษีจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึก พี่ที่เป็นทั้งอดีตหัวหน้าเก่า เมื่อครั้งผมทำงานที่หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจในเครือเนชั่น และยังเป็นอาจารย์อีกท่านที่คอยสอนงานด้านการรายงานข่าวและก็วิชาชีพสื่อสารมวลชน แหม่พูดไปก็ผ่านให้นึกถึงความหลังครั้งเก่าอันแสนนาน คาราวาน บี ที ห้าสิบ Pro มีทั้งหมด สิบสอง คัน เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า สำหรับสื่อมวลชน แปด คัน อีก สี่ คันเป็นของทีมงาน Mazda และ Trans Asia Route แบบนี้ก็ดีครับ เพราะว่ารถที่ผมขับเป็น Minor Change พื้นฐานหลักทั้งหมดยังเหมือนรุ่นเดิม จะได้โชว์ให้ลูกค้าเก่าหลายหมื่นคันเห็นศักยภาพของรถด้วยว่าทั้งโมเดลเก่าและโมเดลใหม่บนพื้นฐานเดียวกันนั้น ช่วงล่างและความทนทานของรถนั้นเป็นของจริง ผมและพี่กุ้งขับรถหมายเลข ศูนย์สอง คันนำคือ ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์หนึ่ง ฉะนั้นผมจึงอยู่ลำดับที่ สาม ของคาราวาน รถทุกคันเป็นรุ่นขับสองยกสูงคือ High Racer เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร ตัวที่ผมขับนี้น่าสนใจครับ เป็นตัวขายสำคัญก็คือรุ่น Freestyle Cab นั่งสองคน เก็บสัมภาระไว้ในแคปเปิดได้ คันที่เป็น Double Cab สี่ประตูก็จะนั่งกัน สาม หรือ สี่ คน วันแรกของการเดินทางนะครับ พวกเราต้องขับกันมากถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร มุ่งหน้าสู่มองโกเลียในซึ่งเป็นฝั่งจีน เพื่อไปนอนที่ย่านอิเรนฮอตเป็นหน้าด่าน เตรียมข้ามประเทศมองโกเลียในวันถัดไป วันที่เราขับกันนั้นสตาร์ทกันวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แผนการคือขึ้นทางด่วนแล้วก็ต่อทางด่วนของแต่ละมณฑลจนสุดชายแดนของมองโกเลียใน คาราวาน Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ขึ้นทางด่วนไม่ได้ครับ เพราะที่ปักกิ่งห้ามรถบรรทุกขึ้นทางด่วน แม้จะมีจดหมายเบิกทางขออนุญาตขับรถท่องเที่ยวแบบคาราวาน แต่เจ้าหน้าที่หน้าด่านไม่ให้ขึ้นครับ ก็คงเกรงความผิด เจรจากันอยู่นานมาก มีตำรวจมาพูดให้ด้วยครับ ก็ขึ้นไม่ได้ ช่วงที่เราไปกันนั้น ปักกิ่งกำลังจะมีงานใหญ่ในวันที่ สาม กันยายน ก็คือพิธีเดินสวนสนามครั้งยิ่งใหญ่ของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ งานใหญ่มากครับ ผู้นำประเทศต่างๆ และข้าราชการระดับสูง สามสิบ ประเทศมาร่วมงาน กองทัพจีนขนอาวุธหนักมาโชว์ ประเทศพันธมิตรส่งกองทหารร่วมเดินสวนสนาม ทีนี้ทุกหน่วยงานก็ซีเรียสครับ ทีมงาน ทรานเอเชียรูทที่ขับรถมาก่อนก็บอกว่าตำรวจมาเฝ้าที่โรงแรมทุกฝีก้าว ก็คงแปลกใจแหละครับ ไม่เคยเห็นปิกอัพใหม่ๆแบบ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เพราะบ้านเขาไม่ใช้รถหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็คงไม่ไว้วางใจแบบคิดมาก ก็เป็นเหตุเป็นผลกับที่ทางเจ้าหน้าที่ทางด่วนไม่ปล่อยเราขึ้นนะครับ รถก็ติดยาว เพราะเราขึ้นกันในช่องที่ต้องจ่ายเงิน ติดกลุ่มพวกเรานี่แหละครับ สรุปว่าเราต้องวนรถกลับครับ ทีมนำทางหาเส้นทางใหม่เก่งมากๆ พาวิ่งอ้อมเมืองในเส้นทางปกติไปถึง สามสิบ กิโลเมตร จนไปเจอด่านทางด่วนนอกเมือง ด่านนี้ให้รถบรรทุกขึ้นทางด่วนได้ พวกเราก็ได้กลับสู่แผนงานการเดินทาง แต่เราก็เลทไปกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ขึ้นทางด่วนรถก็เยอะทำความเร็วก็ไม่ได้ในช่วงปักกิ่ง เราขับมุ่งหน้าสู่จี้หนิง ไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับ ขับผ่านกำแพงเมืองจีน เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากครับ ภูเขาสูงใหญ่ เราขับลอดในช่วงที่เป็นจุดที่สวยและจุดขึ้นชมกำแพงเมืองจีนของเขตนี้เลยครับ ขลังมากๆ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือ late จากโปรแกรมที่เราวางไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเราพยายามจะขึ้นทางด่วนที่ปักกิ่งนะครับแต่ทางด่วนที่นี่ไม่ให้รถบรรทุกขึ้นเขาก็มองปิกอัพของเราใช่ไหมฮะเป็นรถ truck แล้วก็เขาช่วงนี้เขา strict มากเป็นพิเศษเพราะว่าเขาจะมีเดินสวนสนามใหญ่นะครับในช่วงวันที่เรามานะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะไม่ยอมอนุญาตให้เราขึ้นขนาดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาคุยกับเจ้าหน้าที่ทางด่วนให้เขาก็ไม่ให้เราขึ้นนะครับเราก็ต้องกลับรถแล้วก็วนอ้อมมาอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลแล้วก็ late นะฮะจากโปรแกรมไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนขึ้นทางด่วนได้แล้วนะฮะมุ่งหน้าไปทานมื้อเที่ยงกันแต่ก็จะ ใกล้จะเที่ยงแต่เราเหลืออีกสองร้อยห้าสิบโลจะไปทานมื้อเที่ยงกันที่โรงแรมนะครับก็เร่งกันอยู่ครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินทางนะฮะจากปักกิ่งมาถึงมองโกเลียในนะครับระยะทางที่ขับมาแล้วก็สามร้อยห้าสิบโลยังเหลืออีกสามร้อยห้าสิบโลนะฮะในการเดินทางไปถึงอีเลนฮอตเป็นชายแดนนะครับจะไปนอนที่อีเลนฮอตนะฮะก่อนที่พรุ่งนี้เช้าจะข้ามแดนไปนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ก็ซัดกันมานะครับบนทางด่วนตลอดทางก็ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางด่วนของ ประเทศจีนเขาเนี่ยดีมากๆในเส้นที่วิ่งขึ้นมา ชายแดนมองโกเลียเนี่ยถนนดีจริงๆอย่างที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็มีบางช่วงนะครับสวยจริงๆช่วงที่วิ่งผ่านกำแพงเมืองจีนนะครับสวยมากๆแล้วก็การขับขี่ไม่ได้ยากแต่ก็ต้องมีสมาธิตลอดเวลาท่านจะเห็นได้ว่าตลอดทางเนี่ยจะมีรถบรรทุกรถเทรลเลอร์คันใหญ่ๆนะครับตลอดทางแล้วก็เขามีบรรทุกหนักก็จะมีช้าบ้างเร็วบ้างนะครับหวาดเสียวนะครับก็ใช้ความระมัดระวังกันตลอดเวลาก็ขับรอกันไม่ได้ซัดกันหูตูบตลอดทางนะฮะสนุกสนุกนะครับตอนนี้ก็แวะทานข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับแล้วก็สมาผมไม่ได้ขับคนเดียวนะครับในรถของผมมีสมาชิกสองคนมีผมกับพี่กุ้งยุทธพงศ์นะครับเดี๋ยวไปทักทายพี่กุ้งกันหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่กุ้ง สวัสดีครับ ก็สลับกันขับนะครับ มีสองมือเนี่ยแหละฮะ จุดหมายปลายทางเราจะไป มองโกเลียกันให้ได้โดย Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ติดตามกันต่อครับ
พอเริ่มออกไปไกลเมืองรถเริ่มน้อย ก็ทำความเร็วได้ จะบอกว่าทางด่วนที่นี่ดีมากครับ รถน้อยถนนเรียบ ลาดยางเนียน คอสะพานไม่รู้สึกเลย ทำความเร็วกันบางช่วงสูงมากๆ top speed เนี่ยรถยังคงนิ่ง ยอมรับเลยว่าช่วงล่างของ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เป็นสุดยอดรถกระบะแล้วครับ เราวิ่งขึ้นตะวันตกเฉียงเหนือ ขนานไปกับทางรถไฟสายทรานไซบีเรีย สองข้างทางวิวเริ่มเปลี่ยนครับ แห้งแล้งลงเรื่อยๆ ต้นไม้เริ่มหายไป กลายเป็นทุ่งหญ้ากว้าง ในพื้นที่โล่งสลับเนินเขา ในช่วงของมองโกเลียในเห็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นเยอะครับ เช่น ทุ่งกังหันลมผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ ตั้งอยู่จำนวนมาก ทั้งยังวิ่งผ่านโรงงานผลิตกังหันลมยักษ์ด้วย เมืองนี้ยังเป็นโรงงานผลิตขีปนาวุธด้วยนะฮะ เห็นหัวเจาะน้ำมันโยกขึ้นลง เห็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์กำลังก่อสร้าง ที่นี่ห่างไกลจากเมืองหลวงมากก็จะเป็นภาพของเมืองชนบทที่กำลังสร้างตัว มีความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าสูง ต้องการความอบอุ่นในฤดูหนาวที่ติดลบหลายสิบองศาเซลเซียส เรามาถึงอีเรนฮอตก่อนเข้าเมืองจะมีซุ้มประตูไดโนเสาร์กำลังจูบกันอยู่ เป็นสัญลักษณ์ของเมือง เพราะที่นี่นะฮะในที่ราบสูงมองโกเลียนะครับ เป็นแหล่งฟอสซิลไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ พวกเราก็ไม่พลาดลงไปเก็บภาพและชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน พอเข้าเมืองมืดมากครับ ไปเติมน้ำมันการปั๊มน้ำมันเขาก็ไม่เปิดไฟให้ เพราะว่าประหยัดพลังงานก็คงต้องรอโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เสร็จนู่นแหละฮะ คืนแรกเราก็เข้านอนกันที่โรงแรม Pacific International Hotel
ครับท่านผู้ชมสำหรับวันที่สองของการเดินทางนะฮะทดสอบสมรรถนะของ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับเส้นทางปักกิ่งมองโกเลียนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับกำลังจะออกเดินทางสำหรับวันที่สองจะเดินทางไปที่พรมแดนเพื่อทำเรื่องข้ามแดนไปประเทศมองโกเลียนะครับจุดที่เรายืนอยู่นะฮะเรียกว่ามองโกเลียในนะครับ Inner มองโกเลียเป็นส่วนของประเทศจีนนะฮะก็ระยะทางวันนี้นะครับคาราวาน Mazda บี ที ห้าสิบ Pro จะขับกันประมาณแค่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรที่ขับกันแค่นี้นะฮะเพราะว่า คำนวณเวลาไว้นะครับ คิดว่าจะทำเรื่องข้ามแดนสำหรับรถทั้งหมดเนี่ยคิดว่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปได้ ก็เดี๋ยวหวดกันอีก สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ รถของผมก็ยังเป็นคันนี้นะครับ ก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ เครื่อง สองจุดสอง ลิตรนะฮะ ตัว Freestyle Cab นะครับ ก็ขับกับพี่กุ้งยุทธพงศ์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้พี่กุ้งก็ขึ้นไป set up อุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะติดกล้องนะครับ เอาไว้ดูนะครับ เผื่อมีฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ พวกนี้มันดีนะ เดี๋ยวนี้เอาไว้ดูเป็นหลักฐานใช่ไหมก็ติดกล้อง แล้วก็ตรวจสอบความความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แพ็คกระเป๋านะครับ เพราะว่ารถของผมเนี่ยนั่งสองคนแต่โหลดเยอะนะ เพราะว่าคันที่เขานั่ง double cab สี่ประตูเขาเอากระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาฝากเขานั่งกันไม่ไหวนะครับ ของผมเป็นเกียร์ manual ขับสนุกมากๆนะฮะ เมื่อวานผมย้อนให้ฟังนะครับ เมื่อวานทำความเร็วกันบนไฮเวย์นะฮะ ถนนดำดีมากๆ ยิ่งออกเมือง รถยิ่งโล่ง แล้วก็ไม่มีไม่มีรถเลยนะครับ นานๆเจอเทรลเลอร์สักคัน มีบางช่วงนะครับ สื่อมวลชนบางท่าน ชวนให้ทดสอบนะครับ top speed ของรถนะครับ บางท่านขับไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คันของผมมีบางช่วงไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือไม่ได้อยากซิ่งอยากเร็ว มันต้องทำเวลาด้วย เพราะว่าเรา late จากโปรแกรมเมื่อวานวันแรกเนี่ย ขึ้นทางด่วนที่ปักกิ่งไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้รถ รถกระบะขึ้นนะครับ เราก็อ้อมมาขึ้นทางด่วนนอกเมืองนะครับ เสียเวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง ก็พากันหวด บางคนขู่ไว้ว่าน่าจะถึง สามสี่ ทุ่มนะครับ แต่เมื่อวานขับกันง่าย ถนนดี รถดี ยางใหม่ ทำความเร็วได้นะครับ แล้วก็ฝนมีประปรายก็ถึงที่อีเลนฮอตเนี่ยก็แค่ทุ่มหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปกันต่อนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่า จะอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมว่าครึ่งวันข้ามแดนได้แล้วขับอีก สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไปนอน รีสอร์ทกลางทะเลทรายโกบีที่เป็นแบบกระโจมนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับสำหรับภารกิจในวันที่สองครับผม
วันที่สองเราใช้เวลาทำเรื่องข้ามแดนครึ่งวันครับ ออกจากจีนนั้นง่ายครับ แป๊บเดียวก็เพราะเราจะออกไปพ้นประเทศเขาใช่ไหมฮะ แต่เข้ามองโกเลียนี่สิครับนานเอาเรื่อง ตรวจรถกันละเอียดมาก และคนก็ตรวจละเอียดด้วย การสื่อสารจะลำบากด้วย เพราะเขาใช้ภาษารัสเซียทั้งพูดและเขียน ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนสากล ดีที่มีไกด์คอยช่วยบ้าง แต่ไกด์ก็ต้องปวดหัวใช้ได้เลยฮะ วิ่งรอกดูแลหลายคน กระเป๋าก็ตรวจละเอียด ยาประจำตัวที่พกไปก็จะถามเยอะ แต่ถามไปก็คุยไม่รู้เรื่องครับ เพราะว่าเขาพูดภาษารัสเซีย งงๆกันก็เข้ามาได้ มีสื่อบางท่านนะฮะ เอากล้องมาถ่ายรูประหว่างรอตรวจรถมาเลยครับ ทหารมาถึงตัวขอดูรูป ให้ลบรูปห้ามถ่ายภาพ บางคนแปลกใจทำไมเขาซีเรียส ก็ถ่ายภาพภายนอกนะครับ เป็นเรื่องอาคาร เป็นวิวบรรยากาศ เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ครับ สำหรับเจ้าหน้าที่เราก็ต้องเข้าใจเขา บ่ายออกจากด่านก็ดีใจกันครับ ขับรถเข้ามองโกเลียแล้ว ไปหามื้อเที่ยงรับประทาน พักร่างกาย เตรียมตัวสำหรับการลุยทะเลทรายโกบี เราได้วิ่งทะเลทรายกันจริงๆครับ แต่ทรายนั้นยังไม่ร่วนซุยนัก เป็นทรายหยาบที่รถยังวิ่งถึงพื้นแข็ง ไม่จมลงไป เพราะเป็นขอบๆของทะเลทรายโกบีตะวันออก ขับไปเนี่ยเจอฝูงอูฐเหมือนกันนะฮะ สุดยอดมากๆครับ ไม่ยักเห็นเจ้าของอูฐ แต่ผมว่าเจ้าของอูฐเขาต้องแอบดูพวกเราจากที่ไหนสักแห่งเหมือนกัน
ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะก็หลังจากข้ามพรมแดนนะครับมาที่มองโกเลียเราก็วิ่งทางดำนิดเดียวครับก็ลงทางฝุ่นเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นขอบขอบของทะเลทรายโกบีที่ใหญ่มหึมามหาศาลสุดลูกหูลูกตานะครับขับรถเท่าไหร่ก็ยังเห็นความเวิ้งว้างนะฮะตรงนี้ยังเห็น ทุ่งหญ้าเป็นเป็นพืชล้มลุกนะครับเขียวๆปูพรมอยู่บ้างอันนี้เป็น ชาวบ้านนะครับที่เขาอยู่อาศัยนะครับทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์อยู่กลางทะเลทรายเรามาแวะทักทายเขามาดูวิถีชีวิตของเขานะครับเขาเลี้ยงอูฐนะครับแล้วก็เลี้ยงม้านะฮะตั้งเป็นกระโจมเป็นแคมป์อยู่แล้วก็ขับรถเข้ามาคาราวานของเรานี่ขับเป็นสายเห็นฝุ่นคลุ้งมาเลยนะครับ ขับตามกันมาแล้วก็ให้สัญญาณระวังกันตลอดเวลาเพราะว่าอันตรายพอสมควรนะครับถนนหนทางไม่ได้เหมาะสำหรับใช้ความเร็วนะครับเราก็ขับตามกันมาให้สัญญาณกันแล้วก็คอยบอกกันว่ามีหลุมมีบ่อมีหินตรงไหนแล้วก็อยู่บนยอดเนินก็จอดรอกันตอนนี้ก็มาจอดแวะพักแล้วก็ซึมซับบรรยากาศนะครับเพราะว่าไม่ได้มากันง่ายๆก็มาดูอูฐเดินนะฮะเป็นแบบ slow life นะครับฮิปสเตอร์เนี่ยต้องมาขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ชิลมากๆจะเห็นว่าเขามีม้าแต่เขาก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเป็นมอเตอร์คอร์สนะครับก็บรรยากาศ สนุกสนานเลยทีเดียวครับ
ไฮไลท์สำคัญของวันนี้ไม่ได้อยู่ที่การขับบนทะเลทรายครับ จริงๆมันก็เจ๋งแล้วนะ เอารถเมืองไทยมาขับทะเลทรายโกบี ปิกอัพขับสองเสียด้วย ไปได้ครับ ยางก็เป็นรุ่น เอช ที เดิมๆติดรถมาเลย ไฮไลท์อยู่ที่เราไปแวะเที่ยว Energy Place กันก่อนที่จะเข้าที่พัก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนมองโกลยุคโบราณ ยามที่ต้องเดินทางติดต่อค้าขายกับคนจีน เมื่อผ่านสถานที่แห่งนี้จะแวะพักชาร์จพลังงานจากธรรมชาติ พื้นที่ตรงนี้หินจะเป็นสีแดงครับ ต่างจากโดยรอบๆเรามองไปภูเขาลูกไหนๆก็จะเป็นหินสีดำธรรมดา เฉพาะตรงเนี้ยที่หินเป็นสีแดง มีมนต์ขลังมากครับ ที่นี่บรรยากาศเงียบสงบ ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือสถาปัตยกรรมของมองโกมีความคล้ายคลึงกับทิเบตอยู่บ้าง แม้จะอยู่คนละฟากของจีนแผ่นดินใหญ่
ครับตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเราอยู่ในเขตของประเทศมองโกเลียแล้วนะครับมาอยู่ที่ Energy Place นะฮะเป็นสถานที่ ที่คนมองโกเลียเนี่ยให้ความสำคัญนะครับมาสักการะนะครับเวลาเดินทางไปมาเมื่อกี้ผมก็ได้ไปนอนนะฮะทางไกด์ท้องถิ่นบอกว่าต้องไปนอนประมาณสักสิบห้านาทีเพื่อจะชาร์จพลังงานนะครับกลับคืนมาก็นอนไม่ร้อนนะครับเพราะว่าเรามาเนี่ยถ้าดูนาฬิกาจริงก็หนึ่งทุ่มใช่ไหมฮะแต่ตะวันยังสูงโด่งเห็นตะวันแรงๆสูงๆแบบนี้ไม่ร้อนครับนอนก็สบายเห็นเป็นหินกรวดก้อนใหญ่ๆเนี่ยนอนลงไปก็ไม่ได้เจ็บนะครับผมคิดว่าคนน่าจะมานอนกันจนหินมันกลมมันเกลี้ยงไปหมดแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะครับดูฮะ ตอนนี้ประมาณสักทุ่มครึ่งเดี๋ยวจะ ขึ้น บี ที ห้าสิบ Pro นะครับขับต่อกันไปที่โรงแรมเดี๋ยวไปดูนะครับโรงแรมที่จะนอนในคืนนี้เขาบอกว่าเป็นกระโจมนะครับให้นึกภาพกระโจมแต่เขาบอกว่ากระโจมสมัยใหม่เป็นรีสอร์ทไม่ได้แบบลำบากมากนะเดี๋ยวไปดูว่ามีน้ำอาบหรือเปล่าไปกันครับ
ความสนุกของทริปทดสอบ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่ ปักกิ่งมองโกเลียยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เราเพิ่งมากันได้แค่ครึ่งทาง ติดตามกันต่อในเทปหน้านะครับ สำหรับภารกิจพา Mazda บี ที ห้าสิบ Pro พิชิตมองโกเลีย